สวัสดีครับ พบกับ ช่างน้อยเด้อครับ มื้อนี้ มากินอาหารแซ่บๆครับ อาหารอีสาน นี่คือข้าวเหนียวดำครับ กินลาบเห็ด มีให้เลือกสองแบบวันนี้ ข้าวเหนียวดำ นี่ข้าวเหนียวธรรมดา <laughs> นี่คือ ตำถั่วเด้อ ผักสะเดากันพี่น้อง ผักสะเดาด้วย สะเดาหวานครับ บ่ขม ขมน้อยๆน่ะ เรียกสะเดาหวานแต่ว่ามันขมนิดนึง ถ้าเป็นสะเดาขมมันจะขม หมูยออุบลก็มี นี่เขาเรียก บ้านข้อยเอิ้นอ่อมกะปู แต่ว่าคนแถวนี้เขาเรียกแบบละแวบ่ ละแวกหรือละแวนี่แหละ มัน ยิ่งกินยิ่งมันครับ สะเดา ดังกรึบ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 เลย ปูนา ตำถั่วก็แซ่บๆครับ หอมออกจมูก ผักอีตู่ ผักลุงตู่ ไทยเรียกผักแมงลัก บ้านข้อยเอิ้นผักอีตู่ แซ่บ สิกินกล้องไหน มันเหนียวเนี่ย เหนียวติดมือเลย คุยบ่ทัน เอาสดเอาเลยดีกว่า ลาบเห็ด ลาบเห็ดนางรมเทา แซ่บหลายครับ ขอบคุณที่รับชมช่างน้อยเด้อครับ อาหารอีสานบ้านเฮาก็มีส่ำนี้ล่ะครับ แซ่บหลาย ฝีมือจากนางน้อยเฮ็ดให้กิน กับภรรยาภรรเมียนี่แหละครับ แซ่บแซ่บ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมกันเด้อ ล่ำลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ หมู่เจ้าคือสิอยากนำข้อยคักแล้วล่ะ เบิ่งคักล่ะ สวัสดีครับ <laughs>